สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ เราได้ของเล่นใหม่วันนี้มานะครับ มันก็จะเป็นตัวนะครับ High Power Charger หรือมันเป็นตัว High Power ตัว นะครับ Multi Function Jump Start นะครับ เป็นตัว Jump Start ของรถนะครับ กระบะ รถยนต์รถเก๋งได้หมดเลย แล้วก็เป็นตัว bye bye ก่อนสวัสดีค่ะ สาวนะครับมาเข้ากล้องด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าตัว Jump Start ที่ ผมได้มาเนี่ย มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า อุปกรณ์ภายในมันก็จะมีตัว เดี๋ยวให้เพื่อนดู มีตัวจัมตัวแบตเตอรี่แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ60,000นะครับ68,000นะครับ มิลลิแอมเนาะ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็ มันก็จะมีกล่องแบบนี้มาให้ นะ นะฮะ มีกล่องแบบนี้มาให้ เดี๋ยวเราดูว่า ภายในกล่องเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับครับเพื่อนๆต่อเลยก็มา มีนะครับภายในกล่องที่เขาให้ก็จะมีตัว ขั้วนะครับตัวจับแบตเตอรี่ขั้วบวกขั้วลบ นะฮะ แล้วก็ตัว charger ในรถยนต์ อะแดปเตอร์นะครับตัวที่เราจะสามารถเสียบกับตัว power แล้วก็ชาร์จกับ อุปกรณ์ พวกเครื่องใช้ต่างๆที่มี รูเสียบประมาณนี้แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์มาให้อีกชุดหนึ่ง เผื่อจะว่าเป็นอุปกรณ์หลายๆอุปกรณ์ที่มีรูเสียบที่ ต่างกันนะ นี่โทรศัพท์ iPhone iPad ได้หมดนะครับ นะฮะนี่แหละครับนี่คืออุปกรณ์ภายในกล่องที่ให้มาในชุดของฟังก์ชันตัว power แล้วก็ตัว charger นะครับ Jump Start ในรถนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่า หลังจากที่แบตเตอรี่เนี่ยครับเราจอดรถไว้นานแล้วแบตเตอรี่อาจจะมีการไม่ได้ชาร์จแบตในตัวมันก็จะ ชาร์จไม่ค่อยติดสตาร์ทไม่ค่อยติดแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เราตามไปดูกันเลยครับนี่ รถกระบะที่เราจอดไว้ก็คือ ลืมสตาร์ทนะครับทุกๆวัน มันก็จะประมาณ สตาร์ทไม่ติด เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ก่อนนะครับนี่ก่อน จะใช้ตัว Jump Start นะดูก่อนให้เสียงนะแข่งเตือนนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือประมาณนี้เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ตอนนี้เราก็ เอาตัวขั้วสีแดงนะครับ จำกับขั้วลบ สีดำนะครับ ไม่ใช่ครับ สีแดง แดงขั้วบวกนะครับ ดำขั้วลบ นะฮะแล้วเราก็มาเปิดนะครับปุ่ม นะครับ on ก่อน แล้วก็กดปุ่มทำงานนะฮะ ให้ขึ้นสีฟ้า แล้วเราก็มาดูกันว่า จะสตาร์ทเครื่องติดไหม เรามาดูกัน เอาละครับ 1 2 3โอ้ เพื่อนๆใช้ได้จริงครับเพื่อนๆ ติดครับ สรุปว่า เจ้าตัว power นะครับ Jump Start ตัวนี้ได้ผลจริงๆนะครับ สุดยอดแล้วครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารีวิวตัวไหนกันอีกเรามาดูกันนะครับสวัสดีครับ